น้ำมันเครื่องยนต์เนี่ย มีอยู่ในระดับที่เท่าไหร่เหมาะสมไหมนะครับก็ถอดกรองออกนะครับในระหว่างที่รอ ทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ตรงหน้าแปลนกรองน้ำมันเครื่อง สวัสดีครับผมปรีชากองแก้วเจ้าที่ฝ่ายงานบริการบริษัท IST FARM MACHINERY ครับวันนี้ ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ของรถ แมสซีย์ เฟอร์กูสัน นะครับของตัว Global Series ซึ่งวันนี้ผมได้ยกตัวอย่างของ 5710 102 แรงมาให้ชมกันครับ ในส่วนของ Global Series ท่านสามารถใช้วิดีโอนี้ในการอ้างอิงการเปลี่ยนถ่ายได้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเริ่มจาก1นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องของบริษัท IST FARM MACHINERY นะครับหน้าที่หลักๆนะครับของน้ำมันเครื่องนั่นก็คือ 1 หล่อลื่นกลไกของเครื่องยนต์ต่างๆ 2นะครับก็คือการระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับในการทำงาน 3 ก็คือในการชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ 4 รักษากำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ข้อ5นะครับก็คือการป้องกันการเป็นสนิมนะครับการกัดกร่อนต่างๆนะครับที่เกิดปฏิกิริยาในเครื่องยนต์นะครับอันนี้จะเป็นหน้าที่หลักๆต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกรองเครื่องนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับกรองน้ำมันเครื่องของ a g o Part ก็จะมีหน้าที่ในการดักจับสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านในเครื่องยนต์ถัดมานะครับก็จะเป็นประแจนะครับที่ใช้นะครับในของ Global Series นะครับเราจะใช้เบอร์ 27 นะครับในการขันปลั๊กถ่ายของเครื่องยนต์นะครับ พร้อมกับด้ามขันนะครับถัดมา ก็จะเป็นนะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับในการขันกรอง น้ำมันเครื่องนะครับซึ่งก็จะมีหลายๆแบบนะครับซึ่งวันนี้ผมยกตัวอย่างก็คือตัวเป็นเบลต์เข้ามานะครับซึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นถาดถ่ายน้ำมันเครื่องที่จะเอามารองนะครับน้ำมันที่ เราจะถ่ายออกนะครับ ต่อมาก็จะมีสเปรย์นะครับสำหรับทำความสะอาดซึ่งบางทีปลั๊กถ่ายนะครับมีสิ่งสกปรกเราก็สามารถฉีดทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดมือแล้วก็ถุงมือนั่นเองหลังจากทราบอุปกรณ์ว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับทีนี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับเราต้องหาพื้นที่นะครับที่ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยพื้นระดับราบเรียบนะครับไม่มีการเอียง slope แล้วก็จอดรถให้สนิท นะครับโดยการดึงเบรกมือมีหมอนหนุนล้อนะครับเพื่อที่กันรถแทรกเตอร์ที่จะเลื่อนไหลนะครับหลังจากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเป็นการอุ่นเครื่องก่อน สัก 5 นาที 10 นาที หลังจากนั้นดับเครื่องยนต์ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาที แล้วก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องครับผมครับทีนี้เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาทำกันอย่างไรนะครับวันนี้ผมมีผู้ช่วยนะครับที่จะแนะนำก็คือคุณธีรวัฒน์แนบพุษานะครับช่างเทคนิคของบริษัท IST Farm ที่จะมาเป็นผู้ช่วยในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในครั้งนี้ครับอันดับแรกเราสามารถเช็คด้วยตาเปล่าก่อนนั่นก็คือดูบริเวณรอบๆของเครื่องยนต์ว่ามีจุดรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็มาดูดึงเหล็กก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะครับเช็คดูระดับน้ำมันเครื่องว่า น้ำมันเครื่องยนต์เนี่ย มีอยู่ในระดับที่เท่าไหร่เหมาะสมไหมนะครับเพื่อเป็นการพิจารณาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งนี้เรามาเปิดนะครับตัวน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่อ่างน้ำมันเครื่องนะครับโดยใช้ประแจเบอร์ 27 อย่าลืมนะครับว่าปลั๊กถ่ายน้ำมันเครื่องของ Global Series เนี่ยนะครับเราจะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเปิดน็อตถ่ายทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้เราก็รอจนกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยจะไหลออกจากอ่างให้หมดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องที่อ่างน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งจะมีแหวนทองแดงอยู่นะครับผมอยากแนะนำนะครับเปลี่ยนแหวนทองแดงทุกครั้งในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องเราก็มาถอดกรองน้ำมันเครื่อง อย่างที่ผมได้แนะนำเครื่องมือในการถอดกรองน้ำมันเครื่องไว้ตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้เราใช้เครื่องมือพิเศษนะครับซึ่งเป็นเบลต์นะครับในการขันนะครับกรองน้ำมันเครื่องออกนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีเครื่องมือพิเศษในส่วนอื่นที่ไม่เหมือนนะครับจะเป็นโซ่หรือจะเป็น แจบล็อกก็ใช้ได้เหมือนกันก็ถอดกรองออกในระหว่างที่รอน้ำมันเครื่องไหลออกจากอ่างครับ ทีนี้ก็ขันออกก็ให้ระวังน้ำมันที่จะหยดนะครับจากกรองเครื่องก็หาภาชนะมารองไว้ ก็ค่อยๆขันออกมา ทีนี้ก็เอากรองน้ำมันเครื่องออกมา หลังจากที่เราเอากรองน้ำมันเครื่องออกนะครับเราก็มีการทำความสะอาดหน้าแปลนของกรองน้ำมันเครื่องนะครับโดยการเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ฉีดด้วยสเปรย์ทำความสะอาด ทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ตรงหน้าแปลนกรองน้ำมันเครื่อง เพื่อที่จะง่ายในการขันกรองตัวใหม่เข้าไป หลังจากนั้นเราก็เตรียมกรองตัวใหม่ ได้เลยครับหลังจากนั้นผมแนะนำนะครับให้เอาน้ำมันเครื่อง ชโลมโอลิงที่หน้าแปลนกรองน้ำมันเครื่องสักเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ง่ายในการหมุนกลับเข้าไปที่เดิม ให้หมุนกรองเข้าไปนะครับพอตึงมือเสร็จปุ๊บ หมุนเข้าไปอีกแค่เศษ1/4ของกรองนะครับแค่นั้นเองหลังจากนั้นเรามาทำความสะอาด น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยเปลี่ยน แหวนทองแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็หมุนกลับเข้าไปที่เดิมครับผม หลังจากที่เราถ่ายขันอัดนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องให้แน่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาให้ช่างนะครับเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเหมือนเดิมนะครับโดยที่กรอกน้ำมันเครื่องใส่ที่กาเติมก่อนนะครับซึ่งน้ำมันที่เลือกเติมนะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องแท้ของ IST FM SAE 15W40 เป็นน้ำมันเครื่องแท้ของทางบริษัทนะครับน้ำมันเครื่องนะครับเราจะเติมไป15 ลิตรตามมาตรฐานของ Global Series แล้วก็เปลี่ยนถ่ายทุกๆ500 ชั่วโมง หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ15 ลิตรนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับให้แน่น หลังจากนั้นเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ เพื่อเป็นการ run เครื่อง ระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ยเราก็เดินเช็คดูจุดรั่วไหลต่างๆจุดไหนที่เราบกพร่องในการขันเพื่อเป็นการ recheck อีกรอบนึงนะครับแล้วก็ดับเครื่องยนต์นะครับอีกสักประมาณ5นาทีนะครับเราก็มาวัดระดับน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับว่าน้ำมันเครื่องที่เราเติมอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แมสซีย์ เฟอร์กูซัน Global Series นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับอยากให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่เหมาะสมนะครับตามที่ผู้ผลิตเขาได้กำหนดนะครับใช้อะไหล่แท้เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานของรถของท่านยืดอายุการใช้งานรถของท่านหลังจากนี้ทางบริษัทก็จะมีคลิปวิดีโอสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับจะเป็นคลิปวิดีโออะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ